ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นไอริน อีโว ที่ไม่ อีโว เป็นไอรินปกติแต่เพียงแค่ว่าใส่แปน monster เอ้ยแปน monster ไม่เกี่ยวแปน monster เนี่ย เราต้องใส่อยู่แล้ว ใส่กับดัก spy แล้วก็ปืนหมัดสับเปลี่ยนเพื่อให้ความสามารถมันเนี่ย คล้ายกับไอริน อีโว ส่วนไอรินธรรมดา ความสามารถพื้นฐาน มันเหมือนกับไอริน อีโว นั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยกว่ามากๆ อย่างเช่น skill แรกแปนมุม ของไอริน อีโว มันเริ่มที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่แสดงผลเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไอรินปกติเนี่ยเริ่มต้นที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่แสดงผลเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill ที่สองการเปิดวาล์วน้ำของไอริน อีโว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอรินปกติเพียงแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เท่าไหร่เธอ แต่ว่าไอริน อีโว มันจะมียกเว้นค่าผ่านทางสองครั้ง แล้วก็เลือกทอยหน้าหลัง ฉันก็เลยใส่ปืนหมัดสับเปลี่ยนกับกับดัก spy เพื่อมาทดแทนตรงนี้ เราก็มาเจอกับเฟเธอได้เล่นเป็นคนแรกก็ขอทอยก่อนแล้วค่อยส่องจี้เครื่องราง การเปิดเกมที่ดีของไอรินสีการดี หรือไอริน อีโว เนี่ย เราต้องได้ทอยเป็นคนแรก และแปน monster ต้องติด ถ้าแปนมุมติดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าแปน monster ติดเนี่ยมันจะดีกว่า เพราะว่ามันจะจบลายแรกได้ค่อนข้างง่ายเธอ ไปลุ้นเปิดวาล์วน้ำเอา และยิ่งถ้าฝั่งตรงข้าม ไม่มีจี้เครื่องรางอะไรมาขัดขวาง โอกาสในการชนะลายแรกของเรา มันจะสูงมากๆเธอ ขอเปิดวาล์วน้ำมาที่เมืองคูณสองแล้วกันนะ ลุ้นแปน monster ไอรินถ้าไม่มีแปน monster ถามว่าเล่นได้ไหม เอาเอาเอาจิ้มผิด จิ้มผิดเธอบัวแต่พูด มาต่อกันเลยแล้วกันนะ ไอรินที่ไม่มีแปน monster เนี่ย มันก็เล่นได้เธอแต่ว่าเกม มันจะไม่เร็วเท่ากับไอรินที่มีแปน monster เธอดูดิเนี่ย เขาไม่มีอะไรมาขัดขวางเรา โอกาสในการชนะของเราเนี่ยสูงมากๆ เขายังไม่ได้ทอยเลยนะ เราก็สามารถจบเกมได้แล้ว เราก็มาเจอกับ สวีท ที เอล อีโว ได้เล่นเป็นคนที่สอง สองจี้เครื่องรางเลยเธอ โอเคจี้เครื่องรางของเขาไม่ใช่ปัญหา แต่การที่เราได้ทอยเป็นคนที่สอง พื้นที่ในการจบเนี่ย มันจะค่อนข้างน้อย และเราไม่มีอะไรมากันวิก ที เอล ถ้าเขาจะเล่นวิกตอรี่มันก็ง่ายเหมือนกันนะ แต่โชคดีอย่างหนึ่งที่พื้นที่ลายแรกมันยังว่างอยู่ลายแรกคือลายที่ไอรินจะจบเกมได้เร็วที่สุด ทอยสี่เธอ ความสามารถในการทอยหน้าหลังเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดีแต่เพียงแค่ว่าถ้าเราเน้นเกมเร็ว ในรายแรก พูดเลยว่าความสามารถในการทอยหน้าหลัง มันแทบจะไม่ได้ใช้ step เดิมเลยเธอ step มาตรฐานของไอริน ลุ้นแปน monster แล้วก็ไป เปิดวาล์วน้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าแปนมุมติดก็มาที่จุดสตาร์ทเลยเธอเปิดวาล์วน้ำจบเกม เนี่ย คือ combo ที่โหดของไอริน มาเจอกับดาร์กซิกเธอ ได้เล่นเป็นคนแรกถือว่า มีโอกาสจบเกมค่อนข้างสูงแต่ต้องส่องก่อนว่าโอเค เรายังมีหวังเธอคือเมื่อกี้นะ ถ้าเขามี โดนเนรเทศ โอกาสแพ้ของเราอ่ะมันจะสูงมากแต่ว่าเขาไม่มีเพราะฉะนั้น เราจะมีโอกาสจบวิก ลายแรกสูงปัญหาหลักๆของไอรินคือ แพ้ทางความสามารถในการเนรเทศเพราะว่าไอรินเนี่ยมันต้องเคลื่อนย้ายค่อนข้างบ่อยถ้าเราหยุดปุ๊บ มันจะเสียจังหวะเลย ถ้าเจอกับเอลิเซ่เนี่ยงานหยาบ เอลิเซ่เอาไม่ใช่เอลิเซ่เอลิเซ่ยังไม่เข้าแอลโลนี่เธอแอลโลนี่เนี่ย วางพื้นที่เวทมนต์ไว้ที่จุดสตาร์ท แล้วเราเนี่ยต้องอาศัยจุดสตาร์ทเราวิ่งมา แลนด์มาร์คของแอลโลนี่ก็ผุดอีกมันคือปัญหาเธอ ทอยไปข้างหน้านะ ความสามารถในการทอยหน้าหลังเนี่ย มันได้ใช้น้อยมากๆเธอถ้าเกมยื้อ มันถึงจะได้ใช้แต่ถ้าเน้นเกมเร็วเนี่ย มันแทบที่จะไม่ได้ใช้เลย เป็นไรเนี่ยเสียงเป็นไรเนี่ยคือมันแทบที่จะไม่ได้ใช้เลย ฉันคิดว่าเขาน่าจะซื้อกันวีคหนึ่งครั้ง เขาซื้อพังเมืองเธอ มันไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าตอนนี้ รายแรกเนี่ย เป็นแลนด์มาร์คหมดแล้วแต่เรา ก็ยังมีโอกาสแพ้วิกดาร์กซิกอยู่นะ ดาร์กซิกก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นวิกเกมเร็วได้ดีแล้วเขามาพร้อมกับค้อนเนี่ย พูดเลยยากเธอถ้าค้อนติดดีเขาก็มีโอกาสจบเร็ว กลัวอย่างเดียวตอนเนี้ย คือเมื่อกี้เนี่ยที่กลัว กลัวไอคอนนั่นอะมันจะเด้งมาที่เกาะลายแรก เขามี jetpack เหรอ ปาฏิหาริย์เกมอวย มันอิ่มความอวยจนล้นออกจากปาก นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู jetpack เขาไม่ติดเธอ เราก็มาเจอกับอาชาอีโว สองจี้เครื่องรางเลย นี่แหละเธอ เรามาเจอปัญหาแล้วนะ ในเกมนี้โอกาสแพ้ของเราสูงมาก ความสามารถในการเนรเทศเนี่ย มันเป็นปัญหาสำหรับไอรินจริงๆ ขอเรียกว่าตระกูลไอรินแล้วกันนะ มันมีทั้งหมดสามตัว ไอริน ไอรินอีโว แล้วก็สีการดี แลนผุดของเขาติดด้วย ในรอบนี้เราจะเคลื่อนย้ายไม่ได้แล้วนะ ถ้าเราเคลื่อนย้ายปุ๊บ เราจะโดนส่งไปที่เกาะล้าง ยากเธอ แลนผุดติดดีด้วย อันเนี้ยคือปัญหา เกมนี้พูดเลยว่าโอกาสแพ้ของเราอะค่อนข้างสูง ถ้าไม่เจอจี้เครื่องรางแก้ทาง แล้วได้ทอยเป็นคนแรก โอกาสชนะ มันจะสูงมาก แต่ตอนเนี้ยเราเจอแก้ทางสองอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหลุมดำ สองอย่างไม่พอ สามอย่างเลยเธอ แลนผุดหลุมดำ แล้วก็ความสามารถเดรเทศ โอกาสในการจบวิกของเรายังพอมีอยู่นะ แต่ว่าต้องลุ้นไม่ให้แลนผุดของอาชาอีโวติด เธอคิดว่าเราจะมีโอกาสนั้นไหม เราปล่อยแปน monster ไม่ได้แล้วนะ ขอทอยสองไปข้างหน้าเธอ ถ้าแลนผุดเขาติด โอเคไม่ติดทอยสองอีกครั้งหนึ่ง เธอ ยาก โอเค ยังมีหวังอยู่นะ ทอยห้าเธอ วางกับดักไว้ที่ตัวเอง ปัญหาอีกอย่างหนึ่ง
หก
ที่เพิ่งมองเห็น
ตาฉันแล้ว
เธอเราไม่มี marble มันจะพอไหมอะ ทอยแปดไปก่อนได้ไหม
หก
คือเอายังไงดีเธอ เปิดมาที่ พื้นที่พิเศษ
ฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
marble ไม่พอเธอ marble ไม่พอ คือเมื่อกี้เนี้ยถ้า marble พอ เปิดวาล์วน้ำแปนมุมติดแลนผุดเขาไม่ติด
สอง
เรามีโอกาสชนะคูณสองเลยนะ เขาน่าจะพยายาม ทอยไปตัดแล้วเธอ
ดับเบิลสอง
ถ้ามี jetpack เนี่ย
สิบเอ็ด
โอกาสในการพลิกเกมสูงอยู่นะ
เย้
แปนยานเขาจะติดไหม
พื้นที่ถูก
แปนยานติดแพ้แล้วเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง
เอาล่ะ ยังพอมีหวังอยู่นะ
แล้ว
ขอติ๊กเบาๆทอยสอง
ดับเบิลสอง สร้างแลนด์มาร์ค ฟังก์ชันพิเศษ
เธอ สร้างแค่นี้พอปักแค่ธง เงินจะพอซื้อไหมเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้อีก ทอยสี่เธอ ออกหกถือว่าดี
ใช้การป้องกันไหม
หู
การป้องกัน ไม่นะ
เนี่ยเงินไม่พอซื้อ เงินไม่พอซื้อเธอ
สาม สาม
เสียดายอะเงินไม่พอ ถ้าเล่นแผนที่หัดเทพเนี่ย น่าจะมีโอกาสเยอะกว่านี้ เงินมันไม่พอซื้ออะเธอ ปัญหามันอยู่ตรงนี้เลย ปัญหาคือเรื่องเงินเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ทอยสองได้ไหม
ดับเบิลสอง ฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือก
มาที่เมืองตัวเอง
ตาฉันแล้ว
ไม่มีออฟตกเมืองได้เงินอีก มันไม่พอซื้ออยู่ดีอ่ะเธอ ปัญหาคือเรื่องเงิน ถ้าเรามีมาเบิลโอกาสในการชนะ มันจะมาเธอ
ตาฉันแล้ว
ทอยสองเธอ
เจ็ด
สองออกเจ็ด
ไม่นะ ไม่นะ
หรือว่าเราจะเล่นล้ม แต่เล่นล้มกับอาชาอีโวอ่ะ มันยากเธอ แพ้แล้วเธอเกมเนี้ยโอกาสแพ้สูงมาก
ผ่อนในห้องพัก
ล้มเธอ เราสู้ไม่ได้ ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการเล่นไอริน คือไอรินเนี่ยมันเป็นตัวละครที่โหดนะ แต่ว่ามันต้องเน้นเกมเร็ว แล้วก็แพ้ทางความสามารถในประเทศ อย่างเกมสุดท้ายเนี่ยที่เราไปเจอความสามารถในการเนรเทศ เราจบเกมไม่ได้เธอ แต่ถ้าเป็นไอรินอีโวมี paint board เนี่ย มันก็ยังพอมีหวัง คือเกมสุดท้ายเนี่ย เราก็มีโอกาสชนะนะ ถ้ามีออฟตกเมืองได้เงิน หรือไม่ก็ออฟกู้ กู้เงินมาแล้วก็ซื้อเมือง แล้วก็ไปลุ้นความสามารถในการยกเว้นค่าผ่านทาง แล้วก็ซื้อเมืองอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเราไม่มีสองออฟนั้น ก็เลยสู้ไม่ไหว ไอรินเกมยื้อ มันลำบากมากๆเธอ คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ